ครับนะเราอยู่ที่วัดประชาโฆสิตารามตำบลปลายโพงพางอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเดี๋ยวจะไปดูนะฮะ นะท่านเจ้าวาดหลวงพ่อเจี๊ยบ นะฮะท่านจะพาไปดู สิ่งที่ท่านพัฒนาก่อสร้างหลังจากที่มีคนมาบูชา วัตถุมงคลเบี้ยแก้ตะกรุด แล้วก็นะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณ นี่ท่านพัฒนาไปเยอะแล้วเดี๋ยวท่านจะพา ชมนะครับว่าท่านพัฒนาตรงไหนไปบ้างตรงนี้เนี่ยสมัยเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเป็นหญ้าทั้งนั้นเลยตอนนี้ถมดินเรียบร้อยแล้ว
เจาะรู
นะถมดินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะถามท่านว่าตรงนี้ท่านจะทำอะไรนะฮะ
โอ้
นะวัดนี่มีทั้งหมดกี่ไร่ฮะพระอาจารย์ฮะ
27 ไร่
27 ไร่
27 ไร่
นะ27 ไร่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็น
เป็นป่ารกร้าง
ป่ารกร้างเลยนะ
โอ้ครับป่ารกร้างตอนนี้กำลังปรุ
นี่ถมดินไปกี่คันรถเนี่ย
ง ประมาณ537 คัน
537 คันรถ
ครับ
เราที่เราไปจดตรงไหนครับเนี่ย
ที่เราไปจดหลังนู้นเลยนะตรงโอ่งนั้นเลย
โอ่งนั้นเลย
โอ่งเลยแล้วก็ขอบบ้าน
นะ ขอบบ้าน
ฮะ
นะตรงนี้
ตรงบ้านหลังนี้ก็ที่วัด
อ๋อตรงนี้พระอาจารย์จะทำเป็นอะไรอะฮะ
กำลังจะปรุงทรงไทย
ปรุงทรงไทย
ปรุงคืออะไรครับภาษาชาวบ้านเรียกปรุงก่อนแล้วจะเอาขึ้นหลังใหม่นี่
อ๋อ
ฮะหลังเนี้ย
ฮะ
รกร้างอยู่ประมาณ10 กว่าปี
โอ้นี่10 กว่าปีแล้วนะตรงนี้
10 กว่าปีหลวงพ่อเก่าท่านมรณภาพลงไม่มีใครช่วยงานท่าน น่าสงสารนะไม่มีใครช่วยเป็นหูเป็นตาเป็นมือเป็นเท้าแทนท่านนะ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะตรงนี้จะทำเป็นอะไรอะฮะ
กุฏิทรงไทย
กุฏิทรงไทยอ๋อเดี๋ยวหลังคาจะขึ้นไป
เดี๋ยวเปิดหลัง ครับผม
อ๋อ
หลังคาจะขึ้นไปแล้วก็ย้าย
แต่นี่ก็ทำไว้ชั้นสองนะ
ชั้นสอง
ก็ทำไว้ชั้นสองแต่ว่าหลังคาพอขึ้นไปก็กลายเป็นหลังคาเลย
หลังคาเลยแต่เดี๋ยวจะเทพื้น
แสดงว่า
ชั้นสอง
ชั้นสองหลังคาก็ต้องเอาออก
ครับผมแล้วก็รื้อหลังเก่านะเอาขึ้นมา
อืม
ตั้ง
อืมแล้วก่อนหน้านั้นทำไมเขาขึ้นหลังคาทำไมอะฮะ
คือเขาใส่ไม้ไว้เขากองไม้ไว้กลัวจะโดนฝนกลัวจะผุจะพัง
ของไม้ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่ขึ้นโครงไว้แต่ยังไม่ได้ทำยังไม่สำเร็จ
ยังไม่ได้ทำไม่สำเร็จ
ครับ
นะฮะ
น่าจะเอาหลังนู้นนะหลังคาแดงนะขึ้นมาตั้ง
อ๋อหลังคาแดงขึ้นมาตั้งตรงนี้
ขึ้นมาตั้ง
นะ
เนี่ยผมวัดมาก่อนเนี่ยตรงเนี้ยรกร้างหมดเลยงูเงี้ยวเขี้ยวขอ
ใช่ โอ้
ดูไม่ได้เลย
นี่ ผมไปเยอะเลย
ผมไปเยอะ
อืมตรงนี้ศาลา
ศาลาการประเรียนคุณพ่อเก่าท่านทำไว้ยังไม่สำเร็จ
อืม
คือท่านมามรณภาพก่อน
อืม ครับ
เราเป็นสมภารใหม่เจ้าวาดองค์ปัจจุบันเราก็ต้องถวายงานสืบสานงานต่อ
ครับ
นะต้องใช้เงิน
อืม
เนี่ยได้เงินจากพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาวัดประชาโคสิตารามเนี่ย
ครับ
ได้เงินตรงนี้มาเปลี่ยนบูชาเบี้ยแก้และเหรียญอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ
ได้เอามาทำกุฏิสงฆ์
อ่าฮะ
เอาไว้ให้พระท่านได้จำวัดได้อยู่
ครับ
นะฮะตอนนี้อาตมาภาพก็กำลังทำอยู่ตอนนี้เยอะแยะมากมายโยมอาจารย์เอ้ย
อ๋อ ครับศาลาการประเรียนเนี่ยต่อไปเราจะมี พระไปนะพระพุทธรูป
สวดมนต์ที่นี่แล้วก็ทำบุญตักบาตรทำบุญกับพระที่นี่
อ๋อต้องมีพระพุทธรูปประดิษฐานไหมฮะเห็นยังไม่มีเลย
ครับ ครับหลังนี้ก็ยังไม่สำเร็จเที่ยวที่แล้วก็ยังเละเทะทะอยู่เลอะเทอะนกขี้นก
อืม ครับ
ตอนนี้ต้องเอามาทำใหม่เดี๋ยวต้องเอาชายน้ำชายหลังคาเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมด
โอ้
นะเงิน
อันนี้ต้องใช้งบอีกเยอะเลยนะ
โอ้โหโยมจันเอ้ยหนวดงอกแล้ว
โอ้ก็หลายล้านอยู่นะ
ครับผมเนี่ย
อ๋อฮะ
โยมอาจารย์มาดูตรงนี้เลยไล่ตรงนี้เมื่อก่อนกระไดเป็นปูนธรรมดา
ครับ
และข้างล่างนี่กองของอิเล็กทริกะสกปรกเลอะเทอะไปหมดเลย
ครับ อ๋อ
เนี่ย ตั้งแต่ญาติโยมมาเปลี่ยนเบี้ยแก้เนี่ยคุณถ่ายพื้น
โอ้โห นี่
นะ
โอ
เนี่ยทำใหม่หมดเลย
้ ทำใหม่หมดเลย
สแตนเลสอย่างดีเลย
โอ้
นะเนี่ยผลงานที่ญาติโยมมาเปลี่ยนมาบูชาเบี้ยแก้เนี่ย
โอ้
พระ
ห้องนี้เป็นกุฏิพระ
กุฏิพระพระอยู่อย่างดีอยู่อย่างสบายเลย
โอ
ไม่ลำบาก
้อันนี้นี่อยู่ได้หลายรูปนะเนี่ย
อยู่ได้หลายลูกประมาณ20ลูกทั้งบนทั้งล่างนะ
อ๋อแล้วห้องน้ำข้างนอกใช่ไหมฮะ
ห้องน้ำอยู่ด้านหลัง
อ๋อด้านหลัง
เนี่ยเห็นมาก่อนเนี่ยอาจารย์มาเดินเนี่ยมันจะกองไม้กองขยะไว้เต็มเลย
โอ
เรียก้ว่านกงูหนูอยู่กันเต็มไปหมด
อืม
อาจารย์เจี๊ยบมาทำเนี่ย2
โอ้
เดือน
โอ้
เนี่ยได้เงินมา2 เดือนเนี่ยทำเลย
โอ้
ระดมช่างทำให้โยมดูอยู่ให้โยมเห็นเลย
โอ
ค้รับ
แล้วที่นี่เนี่ยนะเรื่องค่าไฟเนี่ย
โอ้ย
นะนี่ติดมิเตอร์เลยนะ
มิเตอร์เลยเพราะว่าบางองค์เนี่ยใช้เปลือง
ใช้เปลือง
บางทีเปิดไฟเปิดน้ำทิ้งไว้
อ่าฮะ
ทั้งวันทั้งคืนเราก็สู้ไม่ไหวเดือนหนึ่ง 30,000 40,000อยู่กันแค่ 10 กว่าองค์มันเกินไปไหม
เออ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ทีนี้เราก็ดัดนิสัยพระ
อ่าฮะ
ให้พระท่านมีความรับผิดชอบบ้าง
หาเงินจ่ายเอง
อาหาเงินใจเอง
ก็ติดมิเตอร์ไปให้
มิเตอร์ไว้ให้เนี่ยห้องเนี่ยโยมอาจารย์
อ๋อ ครับ
เนี่ยอยู่อย่างปูกระเบื้องให้อย่างดีเลย
โอ
เนี่ยปูกระเบื้องให้อย่างดีเลย
้ โอ้โหห้องดีเลยนะ
นะ ทำกันดีเลยให้เขาอยู่กันสบาย
อ่าฮะ อ๋อ
สมภารว่าแปลว่าภาระสมภาระต้องรับผิดและรับชอบ
ภาระ โอ
ไอจะบ้อกไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นไม่ได้
โอ้
เนี่ย
ฮะ
ยังอีกนานเนี่ยอาจารย์เอ้ยเนี่ยผมก็ต้องทำไปอ่ะคนรักวัดประชาแล้วอ่ะ
อืม อืมอ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
รักหลวงปู่คลี่รักญาติโยมพี่น้องให้กำลังใจทำงาน
อืม อ๋อ
นะฮะเนี่ย
ฮะ
อยู่เนี่ยทรงไทย
อ๋อ อ๋อ
อาจารย์ไหวไหมขึ้นข้างบนนิดนึงได้ไหม
ได้ได้นะนะพระอาจารย์เดินไหวไหมล่ะ
ไหวเนี่ยนกมันเข้าไปอยู่เห็นไหมโยมอาจารย์
โอ้ใช่ใช่นี่นกเข้าไปอยู่นะ
เนี่ยครับ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ
ถ้านกเข้าไปอยู่เนี่ยมันจะพังง่ายนะเออ
ทำง่าย มันอยู่ที่ไหนชิบหายที่นั่นนกพิราบเนี่ยนะโอ้โหโยมอาจารย์
<laughs> เออฮะ
นี่กระไดก็ดูไม่ได้เลย
ครับ
กระไดดูไม่ได้เลยมาก่อนนี้นะ
ครับ
ตอนนี้สบายแล้วโยมอาจารย์
สบายแล้วนะ
นะพระไม่สกปรกแล้วไม่รกร้างแล้ว
อืม ครับ ครับ
เนี่ย
อืม
พูดจะขอความเมตตาญาติโยมนะมาดูของจริงตรงนี้อาจารย์เจี๊ยบไม่เคยสร้างภาพ
ครับ อ๋อ
เนี่ย
อ๋อฮะ
ขัดถู
อ๋อเนี่ยฮะเราจะให้เห็นนะว่ามีคำถามว่าพระอาจารย์เจี๊ยบทำวัตถุมงคลรายได้เอาไปทำอะไร
ครับ
นะเราก็เห็นนะ
นะ
โอ้โห
เนี่ยอยู่อย่างนี้
อันนี้เป็นพื้นไม้เลยนะ
พื้นไม้เลย
สวยมาก
เดี๋ยวต้องมีพระมาทำความสะอาดกันแต่พระยังไม่ได้ย้ายมาเดี๋ยวจะให้ย้ายมาแล้วอีกไม่กี่วันนี้จะย้ายมาแล้ว
โอ้ โอ้ตัวฮะ ด้านบนนี้เป็นกุฏิเหรอ
สวย สวยมากเลยอะ
กุฏิสงฆ์นะ
โอ้
กุฏิสงฆ์
โอ้นี่ทำแบบโบราณนะ
ทำแบบโบราณเลย
นี่รักษาไว้เลยนะ
รักษาไว้เลยโยมอาจารย์
โอ้ พระอาจารย์ไอ้นกมันเข้าไปแล้วมันออกยังไงเนี่ย
มันก็ต้องให้มันออกละเดี๋ยวก็ต้องไล่มันออกละ
อ๋อ
เพราะตัวเนี้ยมันมาขี้มันทำหูทำร้ายอาจารย์
อ๋อ นะ
พระเจ้าเดี๋ยวให้ย้ายมาอยู่ท้ายพระย้ายมาแล้วก็จะไม่มีนกละ
อ๋อจะไม่มีนกแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่มีนกละ
ตอนนี้ยังไม่มี
ครับ
นะ
เนี่ยกว้างไหมโยมอาจารย์
โอ้โหนี่
สวยมากเลยค่ะ
ครับ
พระอยู่ได้กี่รูปนะ
ทั้งหมดเอาจริงๆ20รูปแถวหนึ่ง
ทั้งหมดเลย ฮะ
ฝั่งนู้น20เป็น40
40
40
โอ้ นะใครจะอยู่ด้านบนด้านล่าง
นะ เอาให้
ยังไงดีอ่ะ
อาตมาจะให้พระหนุ่มขึ้นอยู่ข้างบน
อ๋อเหรอ
พระชราพระแก่ให้อยู่ข้างล่าง
อ๋อนี่ไงเปิดได้ค่ะเปิด
อ๋อ นะเพราะว่าหนุ่มเดินได้ใช่ไหมพระหนุ่ม
เปิดได้ โอ้ห้องกว้างขวางโยมอาจารย์
อืม
นอนเป็นสิบสิบคนได้อะ
โอ้ฮะฮะมีประตูนะมีประตูหน้าต่าง
ทำกุฏิอย่างดีเลย
นอนโอ
พ้ร้อมไฟพร้อมอะไรพร้อมหมดเลย
นี่ โอ้ฮะฮะ
นี่แหละได้บารมีญาติโยมได้บารมีอาจารย์อนุชาเนี่ยมาเป็นสะพาน้บุญคุณแดงเป็นสะพานบุญ
โอ
ทุกวันนี้ถ้าอาตมาไม่มีพวกคุณนะ
อ๋อ อ่าฮะ
อาตมาก็ลำบากนะ
อืมอืม
เรียกว่าจะทำยังไงก็ถึงบอกโยมอาจารย์ว่า
ครับ อืม
มีได้ไหม
อืม
กองวัดไหนที่มันดังเองไม่มีคนตี
ครับ
นะทุกวันนี้ก็มีอาจารย์เนี่ยช่วยตี
อืมฮึ
ช่วยนำเสนอ
ครับ
นะสื่อต่างๆเนี่ยให้ญาติโยมได้มาเห็น
ครับ
ว่าอาตมาทำอะไรอยู่ นะ
อืมอันนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้บูชาวัตถุมงคล
โอ้
อยากจะมาบริจาค
กรา บหลวงพ่อคลี่สรีระสังขารยังอยู่
นะฮะ
แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์มากคนจะมาบูชากันตอนกลางคืนมากมาขอพร
อ่าฮะ
มาจากนนทบุรีสมุทรปราการมากลางคืนจะมาไหว้ที่นี่
อ๋อ
แปลกไหม
อ่าฮะ ถ้าเขาจะมาบริจาคแบบคล้ายๆเหมือนจะไม่ต้องการวัตถุมงคลหรอกอยากจะมาบริจาคมาได้
ได้จะได้โมทนาเลย
โอ้ฮะฮะ
โมทนาเนี่ยนะศาลาเนี่ยคุณแดง
อืม อ่าฮะ
มาก่อนเนี่ยเป็นกีฬาขี้กังเลยนะ
อ่าฮะ
อาจารย์เจี๊ยบมาทำมาทาสีทาสันใหม่หมด
โอ้นะ
ข้างล่างเนี่ยกองไม้อิเล็กเขตขะงูเหลือมเข้ามาอาศัยอยู่ข้างล่างไม่มีใครทำ
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอเรามารับตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้วเรามันเป็นภาระเราจะต้อง
อืมอืม
ทำให้โยมดูอยู่ให้โยมเห็นไม่เคยสร้างภาพ
ครับ
6 ปีมาเนี่ยสร้างไป10 กว่าล้าน
โอ้
6 ปีเนี่ยไปเป็นเจ้าวาด6
อ่าฮะ
ปีเนี่ยสร้างไป10 กว่าล้าน
อ๋อ
ปรับลานวัดน้ำท่วมเฉอะแฉะนี่ขอเขื่อนเซ็นขอเขื่อน
อ๋อ
นะก็ อะไรอ่ะกระทรวง อะไรกรมโยธาธิการเขาให้
ครับ อืม
ถ้าเจ้าอาวาสไม่เซ็นขอเขาจะให้ได้ไหมอ่ะ
ครับ
ถ้าเจ้าอาวาสต้องเซ็นขอ
อืม
แล้วโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
9ทรงเสด็จมา
อืม
ตัด มาหล่อพระประธานในอุโบสถและหนึ่งเดียวในจังหวัดสมุทรสงครามวัดเดียวด้วย
ครับ ครับ
นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ก็เสด็จมา2 ครั้ง
อืม
มายกช่อฟ้านะโบสถ์หลังนั้น
ครับ ครับ
นะแล้วก็มาตัดไหวลูกนิมิตด้วยเดชะในบุญบารมีของพระองค์ท่าน
อืม ครับ
ทรงพระเมตตาวัดประชาจึงมีวันนี้นะเจริญรุ่งเรือง
อืม
เนี่ยแล้วหลวงพ่อคลี่องค์ใหญ่เนี่ยอาตมาก็ทำไปประมาณ8 ล้าน
อื
ปรับลานที่ด้วยเข็มด้วยอะไรด้วย
ครับ
องค์4 ล้าน ฐาน2 ล้าน 6แล้วก็ปรับปรุงอะไรต่ออะไรอีกรอบๆนะตกแล้วประมาณ8 ล้าน
โอ้ฮะฮะ
นะ แล้วเนี่ยตอนนี้ทำไปเนี่ยหาปัจจัยเนี่ยโยมเอ้ยหืดขึ้นคอ
อืม
เหนื่อยแต่สู้บางครั้งก็หวั่นไหวนะโยมนะ
อืม ครับ
ครั้งก็หวั่นไหวบางครั้งนึกอยากจะลาออกเหมือนกันแต่ไม่เอารักวัดประชาแล้วรักคุณพวกที่
อืม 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 ครับ
รักพี่น้องชาววัดประชาโคสิตารามทุกวันนี้สู้อยู่สู้
อืม ครับ
ทำให้โยมอยู่ดูอยู่ให้โยมเห็นเดี๋ยวเราก็ตายจากโลกนี้ไปแล้วจะไปอะไรมากมายโยมอาจารย์
ครับ
อย่าโกรธกันอย่าเกลียดกันอย่าทะเลาะกันอย่าอาฆาตปองร้ายกันอย่าใส่ร้ายป้ายสีกันชีวิตเราอยู่ตรงไหนก็มีแต่ความสุข
อืม
ชีวิตอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ถ้าปราบใดจิตใต้สำนึกยังมีความอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาททำร้ายกันต่อกันเนี่ยอาจารย์อยู่ที่ไหนมันก็มีทุกข์
อืม อืม
ตายจากโลกนี้ภพนี้ไปมันก็ไปเป็นทุกข์
ครับ
นะ
อืม
เราทำยังไงได้เราจะแบ่งปันกันเราจะช่วยเหลือสังคมได้ยังไงให้วัดวาอารามเจริญรุ่งเรืองก่อนอื่นก็ต้องเจริญทุกอย่าง
ครับ
หนึ่ง
อืม
ต้องเจริญด้วยการศึกษาพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร
ครับ ครับ
สองเจริญด้วยการก่อสร้างอย่าให้มันซบเซาอย่าให้มันสม
อืม ครับ
มอซอ
อืม
และสามเราต้องเจริญด้วยการเจริญภาวนา
ครับ
ปฏิบัติ
อืม
สวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
นานักกรรมฐานด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะเจริญแต่สิ่งก่อสร้างแต่จิตใจคนเราไม่เจริญ
อืม
มันไม่ได้นะโยมอาจารย์นะก็ฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการของอาจารย์อนุชาทรงศิริวันนี้อาตมากล้าตั้งสัตยาธิษฐานเลยว่าอาตมาไม่เคยจ้างอาตมาไม่เคยว่าจ้างให้มาถ่ายทำแต่ว่าอาตมาได้บุคคลทั้งสองนี้เป็นสะพานบุญเป็นเนื้อนาบุญของอาตมาภาพเปรียบเหมือนพี่สาวกับพี่ชายสองคนคอยดูแลน้องคอยช่วยชี้ทางออกบอกทางบุญให้ญาติโยมมาทำบุญทำกุศลมาเที่ยววัดประชาโคสิตารามก็ขอฝากญาติโยมเจริญพรนะมาเปลี่ยนเบี้ยแก้กันมาเปลี่ยนวัตถุมงคลเหรียญท้าวเวสสุวรรณ
อืม ครับ
เราจะได้มาสร้างวัดร่วมกันสร้างบารมีร่วมกันนะเจริญพร
ครับนะท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับนี่แหละครับวัดประชาโฆสิตารามบารมีที่ได้จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะหลวงปู่ขี้และปัจจุบันก็คือหลวงพ่อเจี๊ยบ กราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ